แบกอะไรนักหนาไม่รู้ โอ้โหด่านวาร์ปปะเนี่ย
ไปขึ้นมาหากัน
เออ
แต่ตีนเนี่ย
ด่านวาร์ปอีกโอ้ เอางี้นะทุกคน
ด่านกระสือนี่
ถ้า
มีเห็ดอะ ไปเล่นไฟ
ตายไว เอาใหม่
เอ้ยอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
รู้เรื่องแกงโรเทมไทยตัวเดิมปะเนี่ย
บ้านขวาล่าง
ตัวเดิมปะเนี่ย
บ้านขวาล่างใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
อยู่ซ้ายบน
ไม่เชื่อไฟอีกแล้ว
เออโดนไฟอีกแล้วน่าจะตัวเดิมนะ
มานะ
เอ้ย
มาเลยเจอกันเลยไอ้กันอีกแล้ว <laughs> ไอ้กันอีกแล้ว เฮ้ยมา
เห็นไหม
ยัง
แม่งมันอยู่ข้างล่างกันวะ
กูรอบนี้กู
กูอยู่บ้านเล็กเหรอ
เออ
บ้านเล็กมีตัวเทพไหม
แกไปแล้ว
บ้านอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ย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 อ้วกไม่โดนอย่างนี้โดนกูนะ เฮ้ยเฮ้ยอ้วกไม่โดนอย่างนี้โดนกูนะ เรียบร้อยแล้วไอ้นี่โดนกูแล้วไอ้นี่โดนกูแล้ว
เออไปไหน
พามาซ้ายบน เฮ้ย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 ทะลึ่งทะลึ่ง ทิ้งปะเนี่ย ทิ้ง ออก <laughs>
ตัวเดิมเปล่าวะ
เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ใช่ตัวเดิม
เอาคนละตัว
เอเลน
เอเรน โอ้โห